สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิจกรรมเสริมทักษะทางด้านภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะประเทศอาเซียนนะคะว่า 10 ประเทศนี้ใช้ยานพาหนะอะไรนะคะ ประเทศแรกนะคะก็คือประเทศเวียดนามแล้วก็กัมพูชานะคะ ยานพาหนะก็คือชิโคนะคะหรือว่าสามล้อถีบค่ะ พบเห็นได้ยากแล้วนะคะ ลักษณะเด่นคือที่นั่งผู้โดยสารจะอยู่ด้านหน้าคนขับค่ะ ประเทศที่2นะคะคือประเทศมาเลเซียนะคะ เราเรียกว่าสามล้อโบราณค่ะ ลักษณะเด่นคือตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามหลากหลายสีสันค่ะ ประเทศที่3นะคะคือประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มียานพาหนะคือรถจี๊ปนี่นะคะ เป็นรถสองแถวตกแต่งด้วยสีสันฉูดฉาดค่ะ ประเทศต่อมานะคะก็คือประเทศอินโดนีเซีย ยานพาหนะคือเบชิกนะคะ เป็นสามล้อถีบนิยมเดินทางในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อมานะคะประเทศสิงคโปร์นะคะ ยานพาหนะเรียกว่าไทชาวสิงคโปร์นะคะ เป็นสามล้อถีบค่ะ พบเห็นได้ตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ต่อมานะคะประเทศบรูไนดารุสลามนะคะ ยานพาหนะเราเรียกว่า water taxi นะคะ เป็นเรือโดยสารใช้เดินทางในหลายเมืองค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวค่ะ ต่อมานะคะประเทศไทยของเรานะคะ ยานพาหนะแบบนี้เราเรียกว่ารถตุกๆนะคะ พบเห็นได้ในกรุงเทพมหานครและบางจังหวัดค่ะ เป็นสัญลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ประเทศเมียนมานะคะ ยานพาหนะก็คือ3ล้อถีบค่ะ เป็นยานพาหนะที่เดินทางง่ายและสะดวกค่ะ ลักษณะเด่นคือที่นั่งผู้โดยสารจะหันหลังชนกันแบบนี้นะคะ ต่อมาประเทศลาวนะคะ ยานพาหนะเราเรียกว่าตุกๆค่ะ มีความคล้ายคลึงกับรถตุกๆของไทยนะคะ
ต่อไปให้เด็กๆนะคะหยิบแบบฝึกเสริมทักษะพัฒนาการทางด้านคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลย เด็กๆอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ดินสอสีให้พร้อมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะ รถในอาเซียน นับจำนวนภาพรถและระบายสีในวงกลม ให้สัมพันธ์กับจำนวนภาพ นับจำนวนภาพรถและระบายสีในวงกลม ให้สัมพันธ์กับจำนวนภาพ เด็กๆมาสังเกตที่รูปแรกเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆ ลองดูสิคะ รถที่เด็กๆเห็นอยู่นี้คือรถอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ รถตุ๊กตุ๊กค่ะ เป็นรถนะคะของประเทศไทย เด็กๆเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ รถตุ๊กตุ๊ก รถของประเทศไทย นี่เลยค่ะ เป็นรถนะคะ ประจำชาติประเทศไทยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่ามีรถตุ๊กตุ๊กทั้งหมดกี่คัน เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วนับพร้อมคุณครูค่ะ 1 2 3 อีกหนึ่งครั้งค่ะ 1 2 3 เรามาดูกันนะคะว่า 3 อยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆใช้นิ้วชี้นะคะ แล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะสอาม3สอาม3เลข 3 ฮินดูอาราบิก เลข 3 ฮินดูอาราบิก ต่อไปนะคะ หออาหาไม้โท 5หออาหาไม้โท 5 เลข 5 ฮินดูอาราบิก เลข 5 ฮินดูอาราบิก แต่เมื่อกี้นี้เราได้นับไปแล้วใช่ไหมคะว่ารถตุ๊กๆมีทั้งหมด 3 คันนะคะ แล้ว 3 อยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ 3 เลข 3 ฮินดูอาราบิก เด็กๆหยิบสีนะคะ ขึ้นมา 1 สีที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วเราไประบายสีในวงกลมกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถประเทศที่ 2 กันเลยค่ะ เด็กๆลองมาดูนะคะ นี่คือรถของประเทศที่ 2 นะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้นะคะ แล้วก็พูดตามคุณครูค่ะ รถจิฟฟานี รถของประเทศฟิลิปปินส์ รถจิฟฟานี รถของประเทศฟิลิปปินส์ รถของประเทศ รถจิฟฟานีนะคะ ก็จะเป็นรถประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีกันทั้งหมดกี่คัน เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็นับพร้อมคุณครูค่ะ 1 2 3 4 อีกหนึ่งครั้งค่ะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 คันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะมีตัวเลขอะไรให้เด็กๆเลือกบ้างนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านพร้อมคุณครูค่ะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่งไม้เอก 1 หอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่งไม้เอก 1 เลข 1 ฮินดูอาราบิก เลข 1 ฮินดูอาราบิก ต่อไปนะคะ สอ อี สี่ไม้เอก 4 สอ อี สี่ไม้เอก 4 เลข 4 ฮินดูอาราบิก เลข 4 ฮินดูอาราบิก เมื่อกี้นี้เด็กๆได้นับไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีรถทั้งหมด 4 คัน แต่เอ๊ะแล้วคำไหนคะเด็กๆที่อ่านว่า 4 เก่งมากค่ะ คำนี้นี่เอง 4 เลข 4 ฮินดูอาราบิก เด็กๆหยิบสีที่เด็กๆชอบขึ้นมา 1 สีนะคะ แล้วเราไประบายสีในวงกลมกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในคำสั่งนะคะเขาให้เราระบายสีภาพในวงกลมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปรถนะคะทั้งสองประเทศเด็กๆไม่ต้องระบายนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเขียนชื่อแล้วก็ชั้นกันเลยค่ะ การเขียนชื่อของเราค่ะเด็กๆเหมือนเดิมเลย เด็กๆก็จะต้องเริ่มจากหัวกลมตัวตรงนะคะ เขียนให้ทับรอยปากกาสีแดง และจะมีเด็กบางคนนะคะที่คุณครูไม่ได้เขียนตามรอยปากกาสีแดงไว้ เพราะว่าเด็กๆบางคนนะคะสามารถเริ่มเขียนชื่อเองได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกในวันนี้ค่ะ จะเป็นการนับจำนวนภาพรถทั้งสองประเทศนะคะแล้วก็ระบายสีนะคะ ในวงกลมให้ถูกต้องนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมสังเกตนะคะ แล้วก็ดูด้วยนะคะ ว่าเราระบายสีนะคะ ถูกจำนวนที่เด็กๆนับกันหรือเปล่าเอ่ยเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยค่ะ
เด็กนะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งเป็นรูปภาพนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มของน้องอนุบาล คุณครูแล้วก็เพื่อนๆรอชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ